โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผม Metalbat Chanel นะครับ ก็ Pixel World นะวันนี้นะครับก็ ผมก็เริ่มรวยแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมผมอยากที่จะ อยากได้ตู้เซฟนะครับผมสักตู้หนึ่งไว้ เก็บของใน World Farm ของผมนะก็ ผมคิดว่าแต่ผมคิดว่ามันยังแพงไปนะทุกคน ดูดิ ชิ้นหนึ่งก็ โหสามห้าสิบบาทเลยเหรอ มันแพงอะทุกคนผมเอาดีไหมเนี่ย แต่ว่ามัน drop มัน drop แล้วก็เอาบล็อกดินวางทับได้กันคนอื่นเก็บได้นะครับ เอาดีไหมแต่ผมว่าผมไม่เอาดีกว่านะครับ มันเปลืองตังไปอะนะครับทุกคน หรือผมจะเอาดีวะ เอาดีกว่าเอาดีกว่านะครับเอาสักตู้สองตู้นะทุกคน เดี๋ยวผมขอกลับไปซื้อก่อนนะครับ ก็วันนี้นะครับ จะ มาให้ทุกคนนะครับดู World Farm ที่ผมได้ ฟาร์มไปเป็นเวลานานนะครับ เป็นเวลาโหนานอยู่นะเวลาผมเล่นนะครับก็ฟาร์ม คือบอกตรงๆอ่ะมันฟาร์มยากกว่าโกโทเปียมากเลยนะครับ โอ้โหแล้วดูมันขายดิ ตู้เดียวไปไหนหมด อืมตู้ละห้าสิบบาทวะทุกคน แต่สิบตู้เหลือแค่สามร้อยเก้าสิบเก้านะ แต่ผมว่าผมเอาตู้ห้าสิบนะเพราะว่า ผมไม่ได้ใช้เยอะอยู่แหละนะครับเอาอีกสักอีกสักตู้ดีกว่าเนาะ โอเค มา ก็ได้ของเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้นะครับ เราจะไป world หลักของเราครับ แล้วก็จะเอาเซฟไปวางนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะ ฟาร์มเพชรนะครับผม ทำให้ตัวละครมัน รวยกว่าเดิมนะครับ ซึ่งบอกก่อนว่ามันมันมันฟาร์มยากกว่าโอโทเปียจริงๆนะทุกคนนะอืม เซฟครับ อันนี้คือตู้เซฟ ปึ๊บ นี่ วางครับ ไอ้ทุกคนเห็นดาบที่ผมถือปะ มันอันละหมื่นสองทองอ่ะทุกคนซึ่งโหผมก็จะได้คืออุ๊ยกิจกรรมมาทุกคน เดี๋ยวผมต้องไปหา clover ก่อน เดี๋ยวขอโม้เรื่องดาบหน่อยกันขอคุยหน่อยแล้วกันนะคือ ดาบเนี้ยกว่าจะได้นี่คือแบบผมโหคือผมฟาร์มแพลตฟอร์มขายนะทุกคน wooden platform อ่ะนะครับ ผมขายอยู่ที่อาร่าหนึ่งทับหนึ่งนะคือผมต้องขายหนึ่งหมื่นกว่าหนึ่งหมื่นกว่าบล็อกอะทุกคน ฟาร์มขายอะนะครับกว่าจะได้อะทุกคน ซึ่งมันยากนะทุกคนกว่าจะได้นะครับ ก็เหลืออยู่สองพัน บิตคอยตอนนี้นะครับ เจอซื้อดาบมานะก็ เดี๋ยวเป็นว่านะครับเรา วางตู้เซฟแล้วใช่ไหม โอเคเดี๋ยวคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ ไปฟาร์มกันนะครับผมไล่ตีต้นไม้ให้หมดเลยนะครับ ก็ ไปไปดูแบบ speedrun กันเลยดีกว่านะครับผมไปไปดูกันเลย let's go
Get your hands up. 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 Get your hands, get your hands, get your hands, get your hands. We here we go, here we go. Here we go. We here we go. Here we go, go. We here we go, here we go. Here we go, go. Hands up, here we go, go. Get your hands up, here we go, here we go. Get your hands up, here we go, go. Get your hands, hands up. We we go. Get your hands up, we go, go. Get your hands up, we go, we go. Get your hands, we go, hands up, we go, hands up. Hands up. Get your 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 hands up. I came to get this party. Here we go. Here we go. We we Here we go. Go. We we go. We go. We go. Hands up. We go. Go. Get your hands hands up. Here we go. Here we go. Hands up. We go. Go. Get your hands hands up. We we go. Get your hands up. We go. Go. Hands hands up. We go. We go. Get your hands up. We go. Hands up. We go. Hands up.
One, two, one, two. Don't stop. I'm on One, two, one, two. I love you. No. One, two, one, two. Don't stop. I'm on fire. One, two, one, two. I love you. One, two, one, two, three. No. One, two, one, two. I love you. No. One, two, one, two. Don't stop. I'm on fire. One, two, one, two. I love you. One, two, one, two, one, two, three.
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ สำหรับคลิปหน้าครับผมก็จะมาฟาร์มให้ทุกคนดูนะครับผมว่ามันใช้เวลานานขนาดไหนเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมเจอกันครับ